นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้า ก็มาพบกันอีกในครั้งที่สองสำหรับวันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ประเด็นก็การเมือง การปกครอง การทหาร จิปาถะ <laughs> เมื่อเช้าก็เล่ากันเรื่องของสงครามว่าเราไม่ได้เอาจริง ก็ตั้งสมมติฐานเอาหรอก ดูจากมาตรฐานของกองทัพไทยแล้วมันไม่กระจอก และดูมาตรฐานของประเทศไทยแล้วก็เรียกว่า ในละแวกแถบนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนี่เราก็เป็นหนึ่ง หาประเทศอื่นไม่ได้ นอกจากจีนรัสเซียอยู่ในภูมิภาคเดียวกันนี้ ก็มีประเทศไทยเท่านั้น ไทยลาวเขมรเวียดนาม มาเลอินโดสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ ติมอร์ บรูไน พม่า ส่วนพม่าเนี่ยก็เป็นประเทศที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเท่าไหร่ พูดถึงการรบมาแล้วตั้งแต่สมัย อดีต ก็มีประเทศเรานี่แหละ ที่มีนักรบ ทุกด้าน ไม่ว่าบู๊ว่าบุญ ประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนี่มันเป็นตกอยู่ใน อาณาหรืออาณานิคมของต่างประเทศต่างชาติต่างยุโรป จักรวรรดินิยมสมัยก่อนนั่นก็คือประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส โปรตุเกสสเปนเนเธอร์แลนด์ 5 ประเทศนี้ ที่อยู่ทางยุโรปตะวันตก เขาล่าอาณานิคมได้ทั่วโลกมีอังกฤษที่ล่าได้เยอะที่สุดก็ มีฉายาว่าประเทศที่มีพระอาทิตย์ไม่ตกดินก็หมายความว่า มีทุกประเทศทั่วโลก ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเองก็ตาม ก็เคยเป็นอาณานิคม ของอังกฤษมาก่อน ทีนี้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เรามีประเทศอะไรที่เป็น ที่ได้เป็นอาณานิคมของประเทศต่างๆเหล่านี้ ทุกประเทศยกเว้นประเทศไทยเป็นประเทศเอกราช ไม่เคยเสียเอกราชเป็นประเทศที่มี อารยะพูดง่ายๆเป็นอารยะอย่าง ในภูมิภาคนี้ ลาวเขมรเวียดนามเนี่ยเป็น ตกอยู่การดูแลอารักขาประเทศในอารักขาของฝรั่งเศส พม่า มาเลเซีย ทางข้างล่างเนี่ยก็เป็นของ อังกฤษ อินโดนีเซียนี่ของเนเธอร์แลนด์ ชาวดัตช์ โปรตุเกสก็ไปทางโน่นทางฟิลิปปินส์ ล้วนแล้วแต่ เสียเอกราชมาทางนั้น มีเราเนี่ย ยิ่งใหญ่แต่ตอนนี้เราจะมาด้อยกับ no name อย่างเขมรนี่ผมว่า ผมเลยตั้งสมมติฐานเอาเป็นว่า มันมีพวก คิดคดทรยศต่อชาติอยู่ รอบๆนั่นแหละรอบบังข้างบน ซึ่งเขามีอำนาจ ทำให้ประชาชนแบ่งแยก เดี๋ยวทางโน้นก่อม็อบทางนี้นี่เดี๋ยวก็ยกม็อบใส่กันทางโน้นนี้ เราคิดอยากจะให้ประเทศเรานี่มีความเจริญ ทางด้านการเมืองการปกครอง ดังประเทศอารยะต่างๆอารยะประเทศที่เจริญมาแล้วเช่นอังกฤษสหรัฐ ฝรั่งเศสโปรตุเกสสเปนเนเธอร์แลนด์เหล่านี้แต่เราก็ทำไม่ได้ ก็เนื่องจากข้างบนเนี่ยเขากุมอำนาจไว้ ข้างบนไหนถึงบนไหนกลุ่มขุนนางทั้งหลายอำมาตย์เอกทั้งหลาย พวกอนุรักษ์นิยม ตัวเองเป็นอนุรักษ์นิยม แต่ไปอาศัยมือของอเมริกา เพื่อมาบังตาประชาชน ว่าเราเป็นประเทศประชาธิปไตยทุนนิยม แต่ตัวเองเป็นอนุรักษ์นิยมไปยึดอำนาจร.7ไว้ จนร.7ก็รู้ว่าไอ้พวกนี้มันมายึดอำนาจเรา ก็หมายความว่าอยากจะปกครองประเทศแทนเรา ซึ่งเขาได้ปกครองประเทศเรามาตั้งแต่ปี 2475 เป็นต้นมา อ้าวเช้ายกนี้เอาเพียงเท่านี้ เพราะมันถูกนับ8ไปแล้ว